ไอ้สังคมที่คุณว่า ไอ้ Social ที่คุณว่า หรือไอ้ ไอ้กลุ่มเพื่อนที่คุณว่านั่นน่ะค่ะ เวลาที่คุณไปจอยกับสิ่งเหล่านั้นน่ะค่ะ มันทำให้คุณน่ะลดศักยภาพในการทำงานหรือการใช้ชีวิตของคุณหรือเปล่า อันดับแรกโค้ชต้องถามคุณก่อนนะ คุณจะตอบโค้ชแบบมีเสียงหรือตอบในใจก็ได้นะคะว่า มันขัดขวางต่อเป้าหมายที่คุณกำลังเดินหรือเปล่า ถ้าคุณบอกว่าคุณต้องตัดสังคม เพราะสังคมนั้นน่ะ ถ้า hang out กันทีไรยันเช้าทุกที โค้ชบอกคุณเลยว่าช่วงคุณกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวคุณตัดเถอะค่ะ หรือถ้าคุณไม่ตัดคุณเหลืออาทิตย์ละวันได้ไหมล่ะ แต่ถ้าสังคมที่คุณมีอยู่เขาไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยบ่อยครั้งเพื่อนของเราสังคมของเราเขาต่อยอดเราอย่างเช่น ตอนโค้ชทำบริษัทกับสามีของโค้ชอะค่ะ กลุ่มเพื่อนโค้ชเป็น เป็นคนที่ทำธุรกิจรูปแบบเดียวกัน และเราก็สนิทกันมาก และเราก็แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์กัน ณ วันนี้ผ่านมาเกือบ สามสิบ ปี เราก็ยังอยู่ด้วยกันเหนียวแน่น และยังเป็น support ซึ่งกันและกัน ดังนั้นคุณต้องถามว่าวันนี้สังคมที่คุณเลือก สื่อที่คุณเลือก สิ่งที่คุณเสพ คุณเลือกอะไรให้กับตัวคุณเอง และสิ่งนั้นจะช่วยคุณเดินทางถึงเป้าหมายในชีวิตของคุณหรือเปล่าต่างหากค่ะ